นะบอกเลยค่ะ เมนูง่ายๆ อานุภาพร้ายแรงถึงข้าวหมดหม้อถึงต้องเบิ้ลข้าวกันเลยจ้า ค่ะวันนี้นะกานจะชวนทุกคนมาทำหมูสับผัดกระเทียมพริกขี้หนูสดจ้า นี่เลยค่ะ วัตถุดิบน้อยๆเนาะยุคนี้สมัยนี้กินอะไรง่ายๆ ก็เยียวยาฮิวใจได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง คือไม่ใช่อะไรหรอกเรื่องของเรื่องคือหิว <laughs> ค่ะ มาค่ะวันนี้ใช้เป็นหมูสับนะคะ ประมาณ 4 ขีด แล้วก็จะมีกระเทียมสับค่ะ พริกขี้หนูค่ะ เด็ดที่ตรงนี้ เป็นพริกขี้หนูสวนชอบเยอะใส่เยอะได้ค่ะ นี่ค่ะ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า ก่อนอื่นนะคะ กระทะตั้งเตาค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะ หลังจากนั้นเราก็จะเอากระเทียมค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลย ในส่วนของกระเทียม ใครชอบกระเทียมแบบเยอะๆ สามารถใส่ได้เลยนะ เอาตามความชอบได้เลย จะเป็นกระเทียมไทยก็ได้ หรือจะเป็นกระเทียมจีนแบบของกานก็ได้ จะโขลกหรือจะสับแบบของกานก็ได้นะคะ เอาค่ะ กระเทียมเหลืองหอมได้ที่เราก็จะใส่หมูสับค่ะลงไป อยากจะให้หมูสับนะคะ มีความนุ่มค่ะ ให้เหยาะซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปสักประมาณ 1 ช้อนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะผัดใช้ไฟกลางค่อนทางแรงได้เลย ค่ะ หมูสับสุกประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาปรุงรสชาติที่เหลือกันค่ะ โดยการจะใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ลงไป เนี่ยค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนพอไม่ต้องเยอะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ 1 ช้อนชา รสชาติเอาตามความชอบได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะผัด ให้หมูสับแห้งเลยจ้า ปรับรสชาติให้ได้ความชอบนะ ของการชิมแล้ว โอเค รสชาติอร่อยอ่ะ คือรสชาติกลางๆ ใครชอบแบบว่ายังจะมีความฉ่ำๆอยู่ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะ ค่ะ ใครชอบแบบ ให้ออกแห้งๆหน่อย ก็ผัดต่อค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จการจะเพิ่มความหอมค่ะ ส่งท้ายปิดท้ายด้วยน้ำปลาค่ะ สักประมาณครึ่งช้อน โรยๆขอบกระทะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะ นี่ค่ะ ผัด มันจะหอมกลิ่นน้ำปลานะ การที่ใส่น้ำปลาไปทีหลังเนี่ยไม่ได้ให้รสชาติมันเค็มขึ้นนะ ใส่เพื่อความหอมค่ะ หลังจากนั้นปิดท้ายค่ะ ด้วยพริกสดค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า หมูสับผัดกระเทียมพริกสดโปะข้าวร้อนๆกันค่ะ นี่ค่ะ อีกหนึ่งจานทำง่ายๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่เลยค่ะ ความสุขกับจานง่ายๆนะคะ ใครมีไข่ดาวนี่เลยค่ะ จัดมาค่ะ ก็จะได้นะหมูสับผัดกระเทียมพริกสดแบบนี้ค่ะ ราดข้าวจานใหญ่ๆบึ้มๆไปเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ รสชาติอร่อยเลย ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีจ้า